สวัสดีครับทุกท่านใน channel ของสิงห์คนคอบอลครับ ติดตามข่าวสารบอลไทยวิเคราะห์บอลต่างประเทศได้ในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ โดยผมแอดมินสิชนครับ โดยเนื้อหาสาระของเราในวันนี้ก็คือเรามีทัศนะทีเด็ดฟุตบอล สาม คู่ในทุกๆวันครับ โดยมีผมแอดมินสิชนเป็นผู้ให้ทัศนะ สำหรับทุกคนที่สนใจในเรื่องฟุตบอลครับ ก่อนจะเริ่มกันก็ขอฝากกลุ่มไลน์ของพวกเราเอาไว้ด้วยครับ ในกลุ่มของเราก็จะมีการฟันธงทีเด็ดให้ทีเด็ดให้ทัศนะโดยผมและกูรูท่านอื่นๆครับ โดยในส่วนของวันนี้ครับเรามีฟุตบอลสามคู่ครับ โดยจะแบ่งเป็น บอลบอลลีกหนึ่งคู่และบอลทีมชาติสองคู่ครับ โดยคู่แรกผมมองไปที่ลาลิก้าสเปนดิวิชั่นสองครับ โดยเป็นทางบายาโดลิดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เลกาเนสครับ สถิติหกเกมหลังของบายาโดลิดครับ ชนะสี่เสมอศูนย์แพ้สอง ยิงได้สิบสามประตูและเสียไปสิบประตู ส่วนทางเลกาเนสหกเกมหลังโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมครับ ยังไม่แพ้ใคร โดยชนะหกเสมอศูนย์แพ้ศูนย์ยิงได้ถึงสิบห้าประตู และเสียไปเพียงหนึ่งประตู เกมนี้เป็นทางฝั่ง บายาโดลิดครับ ต้องการผลชนะเท่านั้นครับ ส่วนทางเลกาเนสแค่ผลเสมอก็เพียงพอแล้ว นัดนี้ดูจากฟอร์มของเลกาเนสที่อยู่อันดับหนึ่ง ของดิวิชั่นสองของสเปนครับ ที่มีฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องครับ จากการไม่แพ้ใครมาหกเกมหลัง กับการต้องไปยันเสมอบายาโดลิดทีมอันดับสามดิวิชั่นสองของสเปน ซึ่งผมมองว่าไม่น่าใช่งานยากของเลกาเนสครับ ผมจึงมองว่าการฝากความหวังไว้ที่เลกาเนสมีโอกาสทำกำไรได้มากที่สุดครับ สกอร์ที่คาดเลกาเนสบุกมาเสมอ บายาโดลิดสองประตูต่อสองครับ ส่วนคู่ที่สองครับเป็นทางฝั่ง บอลยุโรปครับบอลยูโรทีมชาติ โดยเป็นทาง อิตาลีครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมาซิโดเนียเหนือครับ โดยหกเกมหลังของมาซิโดเนียเหนือครับชนะสามเสมอศูนย์แพ้สามยิงได้แปดประตูและเสียไปสิบสี่ประตู ส่วนทางเจ้าบ้านอิตาลีชนะสามเสมอศูนย์แพ้สามยิงได้สิบสองและเสียไปเก้าประตู เกมนี้อิตาลีต้องการผลชนะถึงสามลูกครับเพื่อทำกำไร นัดนี้อิตาลีต้องการผลชนะเท่านั้นเพื่อขึ้นไปเบียดแย่งอันดับสองกับยูเครนเพื่อลุ้นในการเข้ารอบต่อไป คู่นี้ฟอร์มช่วงหลังและสถิติไม่ดีพอๆกันครับ เกมนี้ผมมองว่าอิตาลีชนะแน่ แต่จำนวนสกอร์นั้นดูสูงเกินไป ผมจึงขอเชียร์ไปที่มาซิโดเนียไม่แพ้เกินสองลูกครับ สกอร์ที่คาดอิตาลีเปิดบ้านชนะมาซิโดเนียสองประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนคู่สุดท้ายครับคู่ที่สามครับผมมองไปที่ อังกฤษกับมอลต้าครับ โดยมอลต้าหกเกมหลังชนะสองเสมอศูนย์แพ้สี่ยิงได้สามประตูและเสียไปสิบสองประตู ส่วนทางอังกฤษโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมยังไม่แพ้ใครครับโดยชนะ หกเกมรวดเสมอศูนย์แพ้ศูนย์ยิงได้ถึงยี่สิบประตูและเสียไปเพียงสองประตู เกมนี้อังกฤษต้องการชนะมอลต้าถึงห้าลูกครับผมมองว่าฟอร์มอังกฤษดูดีร้อนแรงก็จริง แต่ด้วยสกอร์ชนะที่ต้องกดถึงห้าลูกมันดูแพงไปมากครับ อีกทั้งอังกฤษอาจมี rotation นักเตะบางส่วน จึงทำให้การจะเอาชนะถึงห้าลูกนั้น ผมมองว่าเป็นไปได้ยากครับ ผมจึงขอเชียร์ไปที่มอลต้าแพ้ไม่เกินสี่ลูกครับ สกอร์ที่คาดอังกฤษเอาชนะมอลต้าไป สามประตูต่อศูนย์ครับ ก่อนจากก็ขอฝากกลุ่มไลน์ของพวกเราอีกสักครั้งหนึ่งครับหากใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code เข้ามาได้เลยครับ ในกลุ่มก็จะมีการให้ทีเด็ดฟันธงทีเด็ดให้ทัศนะโดยผมและกูรูท่านอื่นๆครับ และนี่คือข่าวสารทั้งหมดของวันนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ